อันนี้น้องมังกรจะเล่นเกมอะไร
เกม Roblox map Blox Fruits
อ๋อ map Blox Fruits และอันวันนี้เราจะทำอะไรครับ
50เปลี่ยนผลทีหนึ่ง
50อะไร
50เวลเปลี่ยนผลทีหนึ่งแต่
ห้า
50เวลเจ็ดแต่น่าจะเปลี่ยนผลทีเดียวไม่ได้
อ๋อ50เวลโอ้คือเราเล่นตอนนี้มันจะถึง50เวลเลยเหรอ จริง แล้วตัวหนังสือเลื่อนเยอะแยะมากมายนี่คืออะไรเนี่ย
อัพหมัด
อ๋อ
ขอใส่โค้ด EXP ก่อน
อ่า
ใส่ได้แล้ว
ว้าว ทำจำดี
มันคือโค้ด EXP คูณ2
อืม ก็งั้นตอนนี้ก็ ทำอะไรอ่ะ
โค้ดหนึ่งเท่ากับ20 นาทีครับ ตอนนี้ก็ต้องไปต่อยพวกนี้ต่อ
อ๋อเราก็ต้องต่อยอย่างนี้เหรอ
ถ้าเราเวล10เราก็ต้องไปเกาะลิง
อืม
แล้วต้องต่อยพวกนี้ต่อ
อันนี้มัน Blox Fruits เรียนยังไงเนี่ยมีแต่ต่อยกัน
เดี๋ยวก็รู้ดูหนูเล่นของมัน
อ๋อโอเคโอเค เนี่ยก็ไม่เข้าใจอ่ะ นี่เติมอะไรเนี่ย
รับเลือด6แล้วอีก6นะคะ อีก6ก็อัพหมัด
อืม
รับ quest ต่อ quest รับ quest เดี๋ยวอีกเวลเดียวก็ได้ไปเกาะต่อไปแล้ว
ถึง10เหรอ
ใช่เวลตรงนี้ค่ะ
อือฮะ
อันนี้9อยู่
อืม
ไปเกาะต่อไป ไป
น้องมีโดนปุ่มแดงๆเห็นไหมนั่นน่ะ
ห้า
ปุ่ม
ไอ้ skill เนี่ยเฮ้ย skill เนี่ย
อือหือ
เฮ้ยลิงกัง
ว้าว
หวังว่าครั้งนี้มีคนส่งผลให้โบ มีเลย
ไหนมีคนสักคน
แล้วก็เมื่อกี้เห็นคนแดดอยู่อะแล้วก็ไปไหนเราก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
แล้ว quest ลิง
อ๋อ
นั่นไงคนเฮ้ยสุ่มผลหรือเปล่าขอผลแป๊บขอ ผลนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงคน นี่ไงขอผลหน่อย ขอผลหน่อย สุ่มได้ผลอะไร
อันนี้ก็คือเป็น user เหรอ
เขาสุ่มผลได้ผลอะไร ผลอะไร ก็ฟาร์มต่อแหละ
เขาจะบอกหนูหรือ
มันพิมพ์ได้แต่ หนูไม่รู้ เทคนิคในการฟาร์มหนูต้องลากลิงลงน้ำ
เอ้า ทำไมงั้นนะ
แล้วก็ต่อยมาจากข้างบน
โอ้โหโอ้โห เราต้องทำร้ายลิงนะทุกคน ต้องฆ่าลิงเหรอ
นี่มาต่อยข้างล่าง
คือมาสู้กับลิงเนี่ยนะ
นะฮะ
คือ โอ้ยลิงมันจะขึ้นมาแล้วลูก
ลิงมันโง่ ต่อยตรงนี้ก็ได้
โอ
ต่อยต่อยต่อ้ย ต่อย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 
คือเราต่อยมันแล้วเลเวลเราจะขึ้นเหรอ
ครับ นี่ถ้า คนข้างบนสุ่มผลได้อีกอย่างบ้าง
อืม
เขาสุ่มผลไหมอ่ะอยากรู้อ่ะ
อ่าแต่ต้องเวล50ถึงจะสุ่มผลได้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้งั้นแสดง
แล้วก็ต้องมีตังพอด้วย
เอ้า
มีคนมาแย่งหนูฟาร์ม มีคนมาแย่งหนูฟาร์มอย่ามาแย่ง อย่ามาแย่งนะอย่ามาแย่งหนูแสบอยู่ตรงนั้น
<laughs>
เย่ quest สำเร็จครับ รับสเต็ป ต่อไปไปตีกอริลลาต่อ
พี่กอริลลา ไหนอ่ะ
กอริลลาอยู่เกาะนุ่น นี่อยู่ตรงนี้ มีคนมาฟาร์มด้วยอ่ะเหมือนหนูว่าหนูต้องย้ายเซิร์ฟอะครับ น้องฟาร์มเนี่ยน้องฟาร์มเป็นไง หนูต้องย้ายเซิร์ฟอะครับมัน
อื
ขอย้ายเซิร์ฟแป๊บ
ม
ไอ้มีคนสุ่มผลให้บอ
เนี่ย
ขอแค่ผลมกมกอ่ะหนูอยากได้ผลมกเอ้ยรับ quest ผิด ไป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 
อือหือ
นี่ไงเซิร์ฟนี้บอกมีคนที่เกาะลิง ไปไปไป
โอ้โหเราเดินผ่านน้ำได้เลยเหรอ
แต่ถ้าเราใช้ผลปีศาจ เราจะอยู่ในน้ำไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้หนูใช้แค่หมัดเลยหนู ดำน้ำได้
อืม อันนี้เราต่อยตุ้มเดียวมันก็ตายหมดเลยเหรอ
ไม่ตายครับคือเราต้องล่าไอ้พวกนี้
อ๋อ
ไอ้กอริลลามันตียากเลยหนูต้องลากมัน
อ๋อ
ว้าวมันขึ้นมามันขึ้นมา
เย้ยไหวไหมเนี่ย
มันมีสี่ตัว
ก็หนูไปต่อยมันมาทั้งสี่อ่ะมันก็ตามหนูมาหมดดิ
ตียาก เอาแล้วนี่มันความเร็วที่สุดแล้วอ่ะแบบนี้
อ๋อ ได้ยัง
วัดจ้า
ไอ้ตัวนึง
อัพ stat up stat อัพไปที่ป้องกันเลย รีบไปเลย ครับครับ
24แล้วลูก
ครับ
จะครึ่งนึงละ โหต้อง50อ่ะแล้วถึง50แล้ว ก็สุ่มผลไม่ได้เพราะตังค์ไม่มี
คือมันใช้30,000กว่าแต่ถ้าถึงเกาะบักกี้หนูคำนวณมาแล้วครับไม่ตังพอแน่นอนครับ
อืม แล้วตังค์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงเนี้ย
โอ้ยเพิ่งได้4,000อยู่เลยลูก
นะแต่ถ้าเราฟาร์มถึงเวล50หนูบอกเลยว่าเกิน
อ๋อ
40,000เพราะมันเกิน 40,000เพราะว่าหนูเคยทดลองแล้ว หนูทดลองแล้ว ไอตัวนี้มันเป็นบอสมันตียาก
โอ้ ไหวเหรอ
ใช้พลัง เจ็บโอ้โหเกือบ
อุ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันทุบ ปืน
หนูแต่ว่าพลังมันเยอะมากเลยอ่ะ
ก็ต่อยแบบนี้ไง
ดูดิพลังยังไม่ลดครึ่งเลย
ไม่เป็นไร
แล้วมันทุบเพื่อ
เอาก็ถ้าเราเข้าไปใกล้มันมันจะทุบแล้วถ้าเราวิ่งหนีออกมาทันมันก็จะทุบอยู่อย่างนั้น
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเหลืองแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืองแล้ว
เหลืองแล้วจุ้ม
จุ้
จุ้ม
ม จุ้
จุ้
ม
มโหมันเป็นราชาลิงนี่หว่า
จุ้มจุ้มจุ้ม จุ้ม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 
อุ้ย อียา
จุ้ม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 
ยา
จุ้ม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 
อุ้ยถ้าเราฆ่าราชาลิงนี้เสร็จแล้วเราจะได้เวลเท่าไหร่
ไม่ถึง30นะครับแต่มันก็ได้เยอะครับ
อ๋อ อุ้ยจะตายแล้วตายแล้ว
และ
28อ๋อ 29
29 เอาไปที่หมัดเลย แล้วก็อัพเลือดนิดนึง
29
ต่อไปก็ไปทำ quest ลิงธรรมดาธรรมดา
ก็ง่ายง่ายดีงั้น
เอ้ยกด skill ไม่โดดว่าช้าใช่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  รอก็รอ
เวลไม่เห็นขึ้นเลย
ยังทำ quest ไม่เสร็จครับ
อ๋อ
โอ้หนูเกือบได้ skill ใหม่แล้วอีกแค่มาร์เดียว เมื่อไหร่มันจะเกิด
ไหน
นี่ไงลิงเกิดแล้ว
เกาะหนึ่งมีลิงกี่ตัวเนี่ย สามตัว
มันเกิดได้เรื่อยๆไว้ไงพวกลิงอ่ะ
อ๋อ ว้าว30แล้ว
แล้วคนมีคนใช้บทเสียง มันย้ายเกาะย้ายเกาะ
ไป
ไม่ดีเลยไป เกาะต่อไป
อันนี้ต้องไปเกาะใหม่เหรอ
ครับ
โอ้ไปถามเรือ แล้วต้องขับไปเองด้วยนะ
เงี้ยวเงี้ยว ปั๊บ
อ่าฮะ
โจรสลัด รับ quest ไอ้โจรสลัดแล้วก็มาเก็บกล่องเพชร
อันนี้คือ quest เหรอ
น้องไปเก็บกล่องเพชรมาได้ตังค์มา2,000
อ๋อถ้าเป็นอันนี้ต้องไปสู้กับคนเนาะ มันตามมังกรมาแล้ว
ตรงนี้ไม่มีจุดให้สู้ครับแม่งเราต้องทำแบบนี้อย่างเดียวครับ
ยังไงอะ
เราต้องทุ่งชิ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 งละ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 ว่าเอ๊ะสีเหลืองเบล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 แบบนี้อย่างเดียวใช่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 
อ้าวเราไม่เห็นมีมีดอย่างเขาเลย
ใช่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  ใช่ใช่ใช่มันซื้อได้แต่หนูไม่ซื้อหนูเล่นสายหมัดครับเลย
อ๋อสายหมัด โอ้โหหมัดจะสู้มีดได้ไงวะเนี่ย
ท่าน สู้ได้ไม่
เหรอ
อยากให้หนูอัพไปที่ระยะประชิดนะครับนี่คืออัพดาบนี่คืออัพปืนนี่คืออัพผล
อ่าฮะ
ปกติหนูเป็นอัพหมัดอะ ชงเชงชงเชง ตีตีตี
เหมือนมันเกิดที่เดิมเลยก่อน
มันเกิดที่เดิมครับ
อ๋อ
ชิวชิวชิวชอบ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 พลังมัดยงชุน
โอ้โห
ชอ
มีชื่อหมัดด้วยเว้ย หมัดยุงชุมด้วยนะ
แม่งหนูได้ skill ใหม่แล้ว นี่คือ skill นี้
อ่าฮะ
ฟิว โค damage 50แรงอยู่นะ stat ไปที่หมัด
35แล้ว
ต่อไปต้อง40ถึงเราจะไปตีไอ้พวกหลังเกาะ
เอาแล้วก็ไปตีเหมือนเดิม <laughs> เอาไปวนๆอยู่อย่างเงี้ย
แล้วต้องไปตีเขาเวลเรายังไม่ถึง quest ต่อไป
อ๋อ มันต้องเวลเท่าไหร่อ่ะ
มันต้องเวล40เบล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  วัดจ้า ใช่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  อีกตัวหนึ่ง แตก
39แล้วครับลูก
อัพไปที่หมัดครับ แล้วต้องตีไอ้พวกนี้อีกหนึ่งทีครับ ใช่หมัดยงชุนก่อนโอ้ยชุนชุนชุนหมัดยงชุนหมัดยงชุน หนูไปฟาร์มข้างหลังได้แล้ว อัพเลือดเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าข้างหลังมันตีแรงมากเลย
42
หนูต้องไปตีป๊อปปี้ตัว
เข้าป่าอีกแล้วเพื่อน
ต้องตีไอ้พวกนี้
แล้วทำไมเราต้องให้มาเป็นกลุ่มอ่ะเราตีทีละตัวไม่ได้เหรอ
มันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟาร์มช้าครับ
อ๋อโอเคโอเคเมื่อกี้แม่เหมือนจะถามละ โอเค
แม่งที่เหลือสบายสบายเลยไป
จริงเหรอ
หนูตีตัวเดียว quest หนูก็จบ
โค้ดนี่มันใช้ได้ครั้งละทีเองเหรอครับ
ครับ
ถ้าใช้แล้วจะใช้ไม่ได้ละค่ะอืม
ไอ้พวกนี้ได้เวลเยอะมากเลย
โอ้46แล้ว
อัพเลือดอัพเลือด
แล้วทำอะไรต่อ
ก็ฟาร์มต่อแต่หนูว่าหนูฟาร์มตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า หลังเกาะมันไปนานอะเลยหนูจะฟาร์มนี่ดีกว่า
อ๋อก็ตัวเดิมเลย ที่
ขอ นั่น
โอ้ my god เออ
อีกทีเดียวเหมือนว่ามันก็จะสุ่มได้แค่ครั้งเดียวครับทุกคนครับ
โอ้ my god
เพราะกว่าจะสุ่มผลได้สุ่มผลทีนึงถ้าจะใช้เวลาอีกทีนึงก็2 ชั่วโมงเลยครับ
โอ้โห หมายถึงว่าฟาร์มถึง2 ชั่วโมงเลยเหรอ
นะคะ2 ชั่วโมงถึงมันจะสุ่มผลได้อีกทีนึงครับ
โอ้ my god
อีก quest เดียว
จริงเหรอ
หนูคำนวณมาแล้ว นี่
แต่มันเพิ่ง48อยู่เลยนะ
นี่เห็นไหมว่ามันจะได้EXP 13,000แล้วแม่งลองเอาไปคูณ2ดูครับแม่
อื
13,000คูณ2
ม
เนี่ยน้อง EXP เลย เฮ้ยเหลืออีก ตอนนี้ quest ยังไม่เสร็จนะครับแม่
เออ
เหลืออีกชุดหนึ่ง
ก็นั่นน่ะสิ
อีกชุดหนึ่ง เหลือสี่
ยัง 49อยู่เลย
หนูไม่ได้ไปตีมัน
โอเคไป
หนูไม่ได้ไปตีมันเลยมันหยุด
อ๋อเออดีเนาะยังไม่ได้ตีก็ยังไม่ตาม
แต่ถ้าเราตีแล้วมันตามมาแล้วนานๆมันจะไม่ตามเรา ถ้าเราตีมันแล้วนานๆมันจะไม่ตามเราแล้วค่ะแม่
อือหือ
มันนานที่เราลากมันไปไหนก็ไม่รู้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
อ่ะฮะ
มันก็จะหยุดตามเรา
มันก็พลังชีวิตลด
เย่เวล50แล้ว
50แล้ว
ไปสุ่มผล ไปสุ่มผล
เย้ในที่สุดเราก็จะได้สุ่มผลแล้วทุกคน
เย้
ไหนดูเขาไปสุ่มผลกันยังไงเนี่ย
ไปดูเกาะลิงครับ
โอ้แล้วทำไมวิ่งไปได้อ่ะ
หนูวิ่งไปกลางน้ำเลยเรือลงเรืออะไรไม่สนละ
เอาแล้วทำไมไม่ลงเรือ
เรือไม่ดีไม่เดี๋ยวตัง เดี๋ยวเผื่อตังพอไม่พอสุ่มผลมัน
อ๋อถ้าเราเรียกเรือนี่มันเสียตังค์ได้เหรอ
ครับ เรียกเรือเสียตังค์
อ๋อก็เลยต้องวิ่งเอานะทุกคนดู เวอร์มากวิ่งบนน้ำนี่
หวังว่าจะได้ผลดีๆนะ
แล้วผลเอาไปทำอะไร
เอาไปกินครับแม่
อ๋อ
ขอให้ได้ผลสารโรเกีย
อ่ะ
นะโมนะโมนะโมนะนะโมสามจบนะโมตาสาภะคะวะโตภะระสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาสาภะคะวะโต
<laughs> ไหนอะสุ่มยังอะ
โอเคแค่ครั้งเดียวก็ ไม่ผลอะไร
ไหน
<sighs> เฮ้ยหนูได้ผลกากหนูจะกินได้ไหมอะ
เอาจะรู้กระดูกไหมอะ
แต่มันเป็น challenge ยังไงหนูก็ต้องกินเนาะ
อ่ะก็กินไปดิ
กิน
โอ้โห ตังเหลือ1,500ทุกคนก็จะได้พูดจบ
อย่าให้ผลนี้มันกระจอกกันนั้นนะ
โอ้ทุกคนภารกิจของน้องมังกรก็เสร็จสิ้นนะคะ ก็คือเลเวลไปที่50ใช่ไหม และผลที่ได้ก็คือผลกากนั่นเอง <laughs> ผลพัดลมจ้า
ใช่ผลพัดลมกระ กากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
ใช่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย